ตั้งแต่พรุ่งนี้เรื่องระหว่างเราอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะรับได้ไหม แน่ใจนะว่าจะรับมันเอาไว้แต่ฉันจะบอก ขอบคุณทุกคนนะครับ
เออนนท์นนท์นนท์
คุยงานอยู่ครับแม่
นนท์
รอเดี๋ยวนะครับแม่
เร็วๆลูก
ครับแม่
ไปซื้อของที่กูเม่ให้แม่หน่อย อย่าลืมซื้อเนื้อซื้อกุ้งแล้วก็ปลามาด้วยนะลูก
ได้ครับ โหจะไปยากอะไร กดสั่งเลยดีกว่า ง่ายมากไม่ต้องออกไปข้างนอก
นนท์ยังไม่ไปอีก เร็วๆลูกแม่รีบ ไปยังนั่นไปได้แล้วลูก เร็วๆนนท์ไปยัง ไปได้แล้วลูก แม่รีบเนี่ยเร็วๆ
ได้แล้วครับแม่ ดี และจะบอกนะครับทุกคนว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนนท์สั่งมาจากนะครับ gourmet market thailand dot com นะครับเพียงแค่คลิกเดียวครับจบเลยนะครับสดครบทั่วทุกมุมโลกนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเรามีส่งฟรี สอง ครั้งต่อเดือนด้วยกันนะครับจะเลือกซื้อแบบธรรมดาหรือส่งด่วนก็ได้นะครับที่สำคัญไม่มีขั้นต่ำนะครับหรือทุกคนนะครับจะเข้าไปสั่งนะครับที่ Monline ดอท คอม ก็ได้นะครับเพียงแค่คลิกเดียวก็เหมือนถึงห้างเลยนะครับให้ทุกคนนะครับได้ช็อปได้ทุกที่ทุกเวลานะครับส่งทั่วประเทศนะครับที่สำคัญทั้งสองเว็บนี้นะครับมีแจกโค้ดส่วนลดเยอะมากๆนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปช็อปของสดของแท้ของดีมีคุณภาพกันได้เลยนะครับวันพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับอย่าลืมเลือกสิ่งที่พิเศษให้กับคนพิเศษของคุณกันนะครับ สุขสันต์วันแม่ครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขมากครับ ยังไม่หมดและในกล่องนี้คือเสื้อที่แม่อยากได้ รีบไปช็อปของช็อปอีกเพียบใน M Monline กันนะครับ